อ่ะไป เทิบไปเทิบ อ่าวันนี้เราทดลองนะครับทดสอบนะครับ อาร์ ซี คันแรงนะครับโดยเจ้ากุยเจ้าเมฆนะครับเอ เอ ไปเลย ฮึบ เอ เอ เออเอาหันมองกล้องหน่อยนี่นะครับ ไม่กล้าขี่เร็วใช่ไหมอ่าอย่าเพิ่งขี่เร็ว รถกำลังฟิตฟิตอยู่ อ่า อาซีกันแรงนะครับเนี่ย มาจากไหนกันนี่
มาจากบ้านว่าจะไปงาน
เออ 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 สักอาทิตย์หนึ่งค่อยอัดเด้อเออ เออไปครับ นี่ ตกเย็นนะครับขี่รถเที่ยวนะครับ สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ นี่เมฆหันไปนี่ นี่ ตาบรือเลยนะเองนี่ไปทำอะไรมาตาหวานแท้ เมฆหันมา <laughs> ตาเองนี่เนาะเอออ้าวไป thank you.